เรื่องนี้นะคะเผยแพร่โดย เอ่อ อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะนะคะ ได้พูดถึงเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด ว่าอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เฉลยว่าทำไมผู้ป่วยโควิดจึงมีอาการรุนแรงไม่เท่ากัน นี่นะคะ งานวิจัยล่าสุดนี้เป็นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ชี้ให้เห็นว่าปัจจัยที่ทำให้ผู้ป่วยโควิดมีอาการรุนแรงหรือไม่นั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยด้วย เพราะที่ผ่านมามีคำถามมากมายออกมาว่า การที่ผู้ป่วยแต่ละคนต่างมีอาการที่แสดงออกมาไม่เท่ากันนั้น มีสาเหตุจากอะไร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์จากภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook เกี่ยวกับปัจจัยบางประการที่ทำให้ผู้ป่วยโควิดมีอาการที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งอาจารย์เจษฎาเนี่ยก็ใช้ผลงานล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสารของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาอ้างอิงค่ะ โดยบอกว่าการวิจัยนี้ผ่านการนำเทคโนโลยี Machine Learning มาวิเคราะห์ฐานข้อมูลงานวิจัยโรคโควิด โดยเป็นการวิเคราะห์ฐานข้อมูลบทความวิจัยกว่า สองแสนสี่หมื่น ฉบับ และพบคำว่ากลูโคส หรือน้ำตาลกลูโคส ปรากฏในงานวิจัยถึง หกพันสามร้อยยี่สิบหก ครั้ง ทีมวิจัยจึงค้นหาบทบาทของกลูโคส ที่อาจทำให้มีผลต่ออาการป่วยของโรคในระดับชีวเคมีต่อไป จนได้ข้อบ่งชี้ดังนี้ อ่ะ ฟังดีๆนะคะ ปกติแล้วผู้ที่ติดเชื้อโควิดและมีความเสี่ยงสูงที่จะมีผลต่อระดับความรุนแรงของโรค คือกลุ่มผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว แต่คนอายุน้อยก็มีโอกาสป่วยรุนแรงด้วยเช่นกัน ซึ่งระดับกลูโคสที่สูงขึ้นในเลือดนั้น ส่งผลต่อผู้ป่วยที่มีอายุน้อย หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานก็ตาม ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นทำให้การตอบสนองระบบภูมิคุ้มกันของปอดลดต่ำลง ระดับน้ำตาลในเลือดทำให้เกิดความผิดปกติในการควบคุมระดับการตอบสนองของภูมิคุ้มกัน ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นส่งผลให้เกิดอาการที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัส ทั้งการอักเสบขั้นรุนแรง Hyperinflammation และการแข็งตัวของเลือด Procoagulation ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นทำงานร่วมกับกลไกที่ไวรัสโควิดเข้าไปหยุดการทำงานของตัวรับบนเซลล์ ทำให้ความรุนแรงของโรคเพิ่มขึ้น นี่เป็นการอธิบายว่าระดับน้ำตาลในเลือดนั้นทำไมทำให้คนที่ติดเชื้อโควิดนั้นมีอาการรุนแรงไม่เท่ากันค่ะคุณอาร์ตคะ
ครับน้ำตาลในน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นเอื้อให้เกิดสภาวะที่เอื้อต่อเชื้อไวรัสด้วยการมีกลูโคสเคลือบอยู่บนโปรตีนหนามของไวรัสทำให้ไวรัสเนี่ยสามารถผ่านเข้าระบบภูมิคุ้มกันคุ้มกันของปอดได้นะครับการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ในผู้ป่วยบางรายอาจต้องมีการควบคุมน้ำตาลในเลือด เพราะการจัดการระดับน้ำตาลกลายเป็นอีกวิธีในการควบคุมอาการของโรคหมายถึงว่าวันนี้เวลาเขา มีผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับพี่ตาเขาก็ต้องควบคุมน้ำตาลในเลือดโดยการให้ ยาอยู่แล้วนะครับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงคณะผู้วิจัยจึงเสนอให้มีการเพิ่มการควบคุมระดับน้ำตาลของผู้ป่วยควบคู่กับการรักษาไปด้วยเพื่อให้อาการดีขึ้นนะครับทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยรักษาผู้ป่วยโควิด
อืม
สิบเก้า ที่มีความเสี่ยงสูงคือการใช้ยาเมทฟอร์มินสำหรับการใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่ได้รองรับจาก เอฟ ดี เอ แล้วนะครับยาเมทฟอร์มินยังมีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจป้องกันการแข็งตัวของเลือดและป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอีกด้วยนะครับในขณะนี้เนี่ยยังเป็นผลวิจัยจาก Machine Learning นะครับซึ่งใช้ฐานข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยเป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมคงต้องมาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าระดับน้ำตาลกลูโคสที่สูงขึ้นเนี้ยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ความรุนแรงของโควิด สิบเก้า เนี่ยมากขึ้นตามไปด้วยจริงๆหรือไม่ครับพี่ตาครับ
อืม อืม อันนี้ก็อาจจะตอบคำถามได้นะ ใครที่สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ คนติดโควิดทำไมอาการรุนแรงไม่เท่ากันด้วยนะคะ